สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิไปบ้านรถแห่ทีมอดิโอมหาสารคามหน่วยที่หนึ่งกันครับ พอดีว่านัดกันเอาของขึ้นรถครับมื้อนี้เอาเป็น power ขึ้นรถครับเราไปทำความสะอาดรถครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาเกือบจะฮอดแล้ว แต่มาเบิ่งน้ำก่อนเด้อน้ำอยู่ปากทางบ้านรถแห่ ถ้าเบิ่งว่ามันสิหลายปานใดเนาะครับ เบิ่งเด้อครับ อันนี้เป็นน้ำซีที่มันสิท่วม เนี่ย น้ำซีครับเนี่ย ล้นขึ้นมาคักปานนี้แล้วเนี่ยอยู่เพียงถนนนะครับ ตอนนี้ครับ มีแต่พนังซอยไว้ซื่อครับตอนนี้ อันนี้คือน้ำซีครับฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยที่เห็นเนี่ย แล้วบ้านรถแห่อยู่ทางในครับ เนี่ยนี่คือน้ำซีครับน้ำซีเนี่ยอยู่ผมอยู่พนัง น้ำซีกับถนนนี่ซ้ำกันครับดีวันนี้น้ำซีสูงกว่าถนนอีก วันนี้ผมสิเข้าบ้านรถแห่แล้วเนี่ย ก็จะเอาพนังดินมากันไว้บ่ให้มันนั่น นี่ครับพนังดิน น้ำฝั่งทางบนท่วมแล้ว เหลือแต่มันสิข้ามมาแล้วเนี่ย ผมอ้อมดีกว่า ต้องอ้อมเอาครับ เพราะว่าทางมันเข้าไปบ่ได้แล้ว น้ำมันไหล ต้องอ้อมเอา ตอนนี้คือทางอ้อมบ้านมา อ้อมบ้านมาเลยครับ เพื่อสิไปอยู่บ้านรถแห่น่ะอยู่ข้างซี ทางนี้มันไหลออกมาแล้ว โอ้น้ำเริ่มเข้าแล้วพี่น้องเริ่มน้ำไหลออกมาจากในบ้านเขาเจ้าแล้ว อันนี้คือบ้านรถแห่ครับเนี่ยบ้านรถแห่ หน้าบ้านหงแล้ว ผมฮอดแล้วผมเบรก หวัดดียายก่อนแป๊บหนึ่ง ครับ กำลังที่จะมาฮอดนะครับ ก็สิพากันเช็ครถครับ ก็สิเอาพาวเวอร์ขึ้นครับ เอาพาวเวอร์ขึ้นแล้วก็สิทำความสะอาดรถไว้ เพราะว่าวันที่ 7 มีงานครับ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องปั่นไฟไว้ครับ เพื่อให้มันชาร์จแบตเครื่องปั่นไฟ รถบ่ได้ล้างครับ จอดมาเกือบ 7 เดือนแล้วครับ รัฐบาลจะว่าเฮ็ดหยังอยู่เนาะ นกก็ฉี่ใส่ เทิงๆ ผมเคยก็ได้เบิ่งอยู่ น้ำก็ท่วมครับ นี่ครับ นี่คือน้ำไหลออกมาจากซี่ครับ ซี่อยู่หลังบ้าน น้ำไหลออกมา นะครับ โดมครับ ก็สิเฮ็ดห้องมิกใหม่พร้อมครับ อ้ายลาวบอก เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยครับ เออ ก็ยังว่านี่แหละ แต่ว่าคันคือจั่งผมว่าละ มีอันท่อน้ำอยู่ข้างใต้มา มันคงสิไหลออกไปหมดเลย เป็นฮาวเหล็กอยู่ใต้นี่ ครับ เนี่ย เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว เดี๋ยวสิเอาพาวเวอร์ขึ้นนะครับ จักหน่อยก็สิห้องมิกพร้อม เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนสักครู่ คลิป ตอนนี้ก็ให้แม่แอมล้างรถครับ เป็นได เก่งคือผมบ่ เลยก็ได้ อสม. มาล้างรถ น้ำก็ท่วมเฮือน เดือดตนอยู่ เสไปหาถุงพลีชีพมาให้อยู่ เขาเรียกว่าน้ำไหลผ่านรอการระบาย <laughs> มื้อนี้ก็คิดว่าสิแล้วฝั่งนี้แหละ มื้ออื่นก็อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> มันจั่งบ่เก่าไปหนาครับ สิออกงานวันที่ 7 เปียงแล้ว ตอนนี้ออกก็ตัดแผ่นกั้นห้องมิกใหม่ ใส่พัดลมใหม่ เทิงๆ ก็เฮ็ดความสะอาดแล้วเมื่อกี้ครับ ก็เหลือแต่เอาพาวเวอร์ขึ้นมื้ออื่นพู้นล่ะครับ จั่งสิเอาขึ้น เดี๋ยวไปล้างรถต่อกันเราสิดา ครับผมหลังจากที่เราไปล้างอยู่ ด้านหลังรถมาเรามาล้างข้างหน้าเด้อเดี๋ยวสิเราสิพาขึ้นไปเบิ่ง ด้านบนรถกันนะครับด้านบนรถ ทางนี้ฝั่งทางข้างซ้ายบ่ให้ล้างครับบ่ให้ล้าง เพราะว่าระบบสายไฟหลายก็เลยบ่กล้าล้าง น้ำท่วมเลย น้ำท่วมครับน้ำออกมาจากซี่ พาขึ้นไปเบิ่งเทิงรถ ห้องนี้ ไปถึงไปเสียบใส่วะ อันนี้คือเป็นบนรถ เราอยากเจ็บของอยากเข้าแบบ จัดตัวไม่เตยจัดเองครับ หน้าขาวไว้ อันผ้าที่ยัดไว้กรอบนี่ต้องเอาออกนี่ โอเค บ่ ผมเห็นอันตอนยกขึ้นนะ เห็นตอนยกฝาข้างขึ้น เดี๋ยวบัดยามยกขึ้นจั่งเอาออกได้ แต่ว่าอ้ายต้องสั่งแม่ล้างรถนี่ มันเป็นปุ๋ย จากมันซื้อกับปูออก เบิ่งมันแม่นี่มาล้างได้ดากเลย จนอ้อมคันแล้ว นี่สิจ่งเฟียงอันไว้นะ ครับ ย่านฝาปิดเลย ฝาปิดหาเข้าเลย โอเค ฝาเนี่ย ครับ ครับ นี่นะครับ ข้างบนก็ประมาณนี้ มือเบสไปนั่งพุ้นเลย มือเบสนั่งอยู่พุ้น แล้วก็มือบล็อก กีตาร์ นักร้องสองคน คีย์บอร์ด กลอง นักร้องครับ แล้วนักร้องคนนั่งอยู่นี่ครับ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาพาวเวอร์ขึ้น มื้อนี้เอาขึ้นบ่ได้ เนื่องจากมีคนอยู่สองคน มันต้องใช้ขึ้นประมาณสามคนเนาะ บนรถแล้วครับ เก็บสายเรียบร้อย แต่กี้สายมาหมุนครับ หม่องใต้กลองหมุน ในห้องมิกซ์อ้ายลาวก็สิกำลังสิเคลียร์ มื้ออื่นผมบ่รู้ว่าผมสิมาบ่ น่าจะของพ่ออาจจะมีงานหรือจั่งใด เดี๋ยวผมสิโทรบอกอ้ายอีกเทื่อหนึ่ง โอเคครับ มื้อนี้ฝากติดตามนะครับ ช่องแม็คซ์ ซอยตันครับ เบื้องหลังเบื้องลึกครับ รถแห่ทีมออดิโอครับ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ วันที่ 7 เฮาสิไปงาน อยู่ที่ปราจีนบุรีครับ บ๊ายบาย